สบายดีพี่น้อง ผมค่าไอ้นี่อยู่ มื้อนี้มื้อที่สองนะครับ มาเช่ารถเปลี่ยนคันนะครับ เช่าเพิ่มอีกมื้อหนึ่งครับ สิเปลี่ยนคันเป็นเอาคันสีดำครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วครับ เดี๋ยวสิไปหาบ่าวดรีมก่อนครับ กำลังมาเช่ารถ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้องร้านเพิ่นลาวโกนะครับ อยู่แถวแถวโรงแรมดาวเวียงครับ อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็คือเก่าแต่แต่เราไม่เสีย
โอเค อันนี้แตกอยู่แล้วเนาะ
โดยไม่จะเป็นท้ายหัวไป
อันนี้ห้อยอยู่แล้ว
โดยค่อยกลับ
เช็ครถก่อนครับ โอเค มีอยู่สองหม่องเนาะที่เป็นแห้งๆ โอเคครับ น้อง ตอนนี้มาฮอดหน้าบ้านบ่าวดรีมแล้วนะครับ ท่าบ่าวดรีมอยู่ กำลังอาบน้ำอยู่ครับ เดี๋ยวสิไปกินเฝอร้าน ร้านบ่าวดรีมรีวิวครับ เดี๋ยวสิให้บ่าวดรีมพาไป ไปเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์คันใหม่มานะครับ คันเมื่อวานมันบ่แรงครับ ก็เลยเปลี่ยนเอาคันใหม่ครับ เดี๋ยวท่าบ่าวดรีมออกมากันครับพี่น้อง อันนี้หน้าบ้านบ่าวดรีมนะครับ เพิ่นให้เช่าร้านแปลงรถกับร้านแต่ง ร้านติดตั้งแอร์ซ่อมแอร์นะครับ บ้านบ่าวดรีมสิอยู่นี่ครับ ท่าเพิ่นอยู่หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ออกมาครับ กินเฝอแล้วก็สิออกไปหนองหอยจักคราวครับพี่น้อง สบายดีบ่าวดรีม
สบายดี
<laughs> สายสากเด้
ใช้สาก
เอามาบ่ อ้ายลืมสายสากอยู่บ้านนะ ร้านอยู่ไส
สบายดีเด้อพี่น้อง ร้านอยู่ท่าหิน
มื้อนี้ อ๋อ ออกไปนี่แม่นบ่
แม่นมีซอยเข้าไป
เออ แถวแถวโรงแรมอ้ายพัก ไอ้ บ่แม่นไอ้มีมีท่าหินบ่
บ่แม่นบ่แม่น
คนละร้านแม่นบ่
คนละร้าน
โอเค เดี๋ยวเราสิไป
ร้าน
ไปเปลี่ยนรถมาให้ว่าหั้น
นั่น ไปเปลี่ยนรถ
รถรถคันเล็กเมื่อวานอะ บิดบ่ไป มันอืดอืดอืด
สายพานยานมาจ้ะ
เออ ก็เลยไปเปลี่ยนเอาคันใหม่ เออ คันนี้ไคแน่ว่ะ
มาเช่าเขาบ่นี่
แม่น แสนเก้า
มือหนึ่งแสนเก้า
แม่น
เอ้าเอาอ้ายบ่ได้เอารถใหญ่มา
เออ รถใหญ่เข้าศูนย์เด้
เอาศูนย์
ไอ้นี่มันเคลม เคลมรอบคันประจำปีไง บ่เคยเคลมจักเทื่อก็เลยเคลม
โอ้
แบบว่ารอยน้อยน้อยรอบคันจั่งซั้นนะ เห็นบ่รอยอยู่ข้างประตูก็ต้องซ่อม อยู่ข้างหน้าก็ต้องซ่อมจั่งซั้นนะ ซ่อมเบิดเจ็ดมื้อ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดมื้อเจ็ดมื้อ
เจ็ดหมื่นอ๋อเจ็ดหมื่น
<laughs> แต่ว่าค่าประมูลก็หลายหมื่นอยู่เดะ ถ้าถ้าซ่อมเองน่ะ
โอ้
บ่ต่ำกว่าห้าน่ะ เพราะว่ามันหลายแรง
อันนี้มันเป็นแบบว่าศูนย์เขา
เทิง แม่นเราเราประกันเราจ่ายค่าประกันปีหนึ่งอะประมาณสองหมื่นกว่าบาท เกือบสองหมื่นนะ แล้วเราบ่เคยซ่อมบ่เคยเคลมจักเทื่อนะ ก็เลยเคลมเคลมเคลมดิบ เคลมแบบว่าเราเฮ็ดเองอะบ่มีผู้มาเฮ็ดเราน่ะ
อ๋อ
ก็เลยเคลมเจ็ดมื้อ มื้อวันที่ยี่สิบสี่มั้งจั่งสิแล้ว
ก็สี่
อ้ายไปซ่อมแต่สองสามมื้อแล้วล่ะ ไปจอดถิ้มไว้นะให้เขาเฮ็ด ไปเดี๋ยวคำศรีเด้ตื่นแล้วบ่
คำซีอยู่ข้างหน้า แต่ว่าบ่ทันเขาไปหาเพิ่นซ้ำ
ว่า
แต่ว่าเขาไปชวนเขาก่อนบ่เขาไปอยู่บ่
เขา เขาสิไปบ่เขามื้อเช้าน่ะ เขาไปชวนมันก่อนก็ได้
แต่เขาบ่ค่อยกินข้าวเช้านะ
เนาะ
เขาค่อยกินข้าวเช้าเขาประมาณอยู่สิบสองโมงบ่ข้าวเช้าเขา
จั่งหวะ <laughs> อากอยฉันตื่นมาบาดเมื่อวานไปเตะบานเนาะ
แม่น
สกลมันโทรหาอ้ายกลับมาประมาณสองทุ่มครึ่งมาอ้ายก็อาบน้ำแบบหนาวแฮงขี่รถมาแต่หนองหอยน่ะปู๊จะสิแข็ง ก็เลยก็เลยมาฮอดห้องบ่ทันได้เปิดแอร์ก็เลยอาบน้ำบ่ทันได้ฮอดจับโทรศัพท์ซ้ำเปิดโทรทัศน์เบิ่งหลับไปยาวเลยสกลมันโทรมา มันโทรมาอีกยามมื้อเช้าจะอยู่ไส
ไอ้พายุแฮมเลย
หม้องอยู่คอสะพานน่ะ ไอ้อิหยังวะสุบินบ่
อ๋อสุวิน
เออ ดีอยู่โรงแรมน่ะคักอยู่อ้ายใช้ส่วนลดของ ทริป ดอท คอม จริงๆมันเจ็ดร้อยกว่าบาท เหลืออยู่หกร้อย
อ๋อคักอยู่เด้เป็นร้านอาหารอยู่ทางเทิงแม่นบ่
<laughs> เออคักคัก เออ แบบเปิดเพลงยังดังเลยอยู่เพลงห้องเพลงสด ข้างล่างก็ดีล็อบบี้ก็ดียังว่าทันได้รีวิวอยู่ ไป
ไปหิวข้าวแล้วบ่
เดี๋ยวไปกิน
ไปดิ
เดี๋ยวไปกินหมี่ เอ้ย ไปกินเฝอ คือว่าคักแท้ร้านนี้ไปฮอดแล้วครับฮอดร้านเฝอที่ดรีมพามาครับ เอาคือกันนะ
เบอร์สองถ้วย ขีดเปื่อยนำนั่นเนี่ยแล้วจะเจอหนาเราจะเจอว่าจะมาจะขีดเปื่อยแน่นอนแล้ว
โอเคแฮงย้านบ่เปิดเนาะป๊าบคนคือเต็ม
นี่ใส่ถั่วงอกนี่ครบเบิดบ่
ใส่คือกัน
ใส่เนาะใส่ครบเบิดเนาะโอเคมีแต่
โต๊ะ โต๊ะหนึ่ง
นั่งถ่ายแล้ว
อืม
ลูกชิ้นจะแซ่บเลย
ตาแซ่บ
คนหลายอะ
เออ คนหลายแรง
เฟ้อแน่แดะ
ไป คนเต็มร้านเลยครับ นั่งหน้าก็ได้ดีมเดี๋ยวอ้ายไปนั่งข้างนู้น ถ้วยจักพันเนี่ย
สามสิบห้าพัน
ป๊าด เนื้อเปื่อยก็คือเนื้อเปื่อยของแท้เลยเนาะ แบบว่าบ่คือร้านอื่นนะ อ้ายว่า มันมีมัน
อ้ายไปกินมาหลายบ่อน
เออ มันมีมันติดนำแบบว่ามันนุ่มนุ่มอะนะ
แม่น
คือแซ่บดีนะ
ผมมากินมื้อนั้นติดใจเลยผมเลยว่า ต้องมารีวิวร้านนี้เขาว่า
สามสิบห้าพันก็ตกประมาณ หกสิบเกือบหกสิบบาทเนาะ
หกอ่า หกสิบเออบ่ห้าสิบห้าบาท
เออ ประมาณนี้ล่ะ เพราะว่าเงินมันลงเนาะ
ห้าสิบห้าบาทพี่
โอเค ถ้าของผมก่อนอีกถ้วยหนึ่งครับ
แล้วมาแล้ว
ป๊าด บ่แม่นถ้วยน้อยน้อยเดะเดียว
<laughs>
ไสสิกินเบิด
บ่เบิดก็ต้องเบิดได้พี่เขาไหมได้กินบ่เบิดอยู่นี่
บ่
แม่น เขาปรับเลย ไอ้กินไม่หมดปรับแล้ววะ
เขาสิไหม
คนหลายแฮงเลยทุกคน
ป๊าด
บ่มีบ่อนนั่งเลยคันมามาช้า
มันบ่มีบ่อนนั่งนะพี่น้อง เพราะว่าว่างหั้นนี่เราก็มานั่ง นั่งโต๊ะสุดท้าย เดี๋ยวชิมเบิ่งน้ำซุปก่อนครับ เดี๋ยวชิมเบิ่งน้ำซุปก่อน
น้ำจิ้ม
อืม
มันมีให้เลย
แซ่บแซ่บแต่ละร้านน้ำจิ้มเขาบ่คือกันเนาะ
แม่นบ่คือกันบาง
ป๊าด ลูกชิ้น สี่ลูกเลยครับ
ซีบางที ไปซื้อบางซีนี่ เป็นลูกชิ้นแบบนัวนัวหลายนะเนื้อเนื้อ
อืม มัน เราต้องกินเนาะ อืม
ไป
คนมาเรื่อยๆเนาะ นะ ตอนนี้สิบโมงครับ คนยังเต็มร้านอยู่
ช่วงเพลเนี่ยช่วงเที่ยงเนี่ย
โอ้ต้องรอหึง
อยากยื่นเยื่อนกันเลย
มามาครับ
ใครได้ไกลไปไกลมา ที่ว่าอยู่ประเทศไทยหรือว่าประเทศอื่นๆเนาะใครได้ไกลไปไกลมามาแวะซิมได้เด้อพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวเสียบ้าวดีมา มาเอาทัวร์มาลงร้านนี้ครับ
เอื้อโอเค
อ่ะขอ ขออนุญาตกินครับ
ใช่เลยที่ต้องสั่ง
บู๊ น้ำจิ้มอันนี้เขาเฮ็ดแนวใดวะ เขาต้องมีสูตรของเขาเนาะ
แม่นแซ่บบ่
แซ่บ คือเขาต้องมีส่วนผสมของกะปิเวียดอะแม่นบ่
แม่นมีมีมีกะปิกะปิกะปิเวียดกะปิไทยปนกัน
เอออ้ายว่าเขาเอามาใส่บักพริกเอามาใส่ปรุงอะเอามาปรุงอะเอาอะแซ่บดี แต่ว่ากินผักบ่ได้หลายลำพังแต่นี่ก็สิกินบ่เบิดอะ
ถ้วยบักใหญ่เนาะทุกคนเนาะพากัน
ถ้วยบักใหญ่หนึ่ง นะ
เกี่ยงแซ่เนาะสุดยอดหลาย
อิ่มสามสิบห้าพันตกอยู่ห้าสิบกว่าบาท
ห้าสิบกว่า
คุ้มครับ คุ้มเป็นคุ้มเดี๋ยวเราสิได้ลุกนะเขาเจ้ามาแล้ว
แซ่บแบบนี้ต้องรีวิว
ร้านบ่มีชื่อหวะ
บ่มีชื่อนะล่ะ
คำศรีก็มากินแล้วแม่นบ่
แม่นคำซีก็มากินมื้อนั้นแนะนำคำซีมาคำซีก็ว่าร้านใดร้านใด
อือแต่ว่ามันก็เข้ามาเลิกแหน่อยู่เดะเนาะ
แต่ว่ามาถูกเฉย
ในซอยอยู่
มาถูก
มาอยู่ในซอยซอยร้านมีมีแม่น้อยบ่
แม่นมีอันนั้นมีโรงหนังท่าหิน
เออมีโรงหนังท่าหินนะครับ
ซอยเข้ามา
เข้ามาจนสุดซอยเนาะแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เข้ามาขวาเลี้ยวขวาประมาณบ่ถึงซาวเมตรดอกเนาะ
บ่ถึง
ก็พ้อโลดอยู่ขวามือครับคนหลายๆอยู่ดอกเนาะรถจอดหน้าร้านหลายๆอะ
หรือว่าไผบ่รู้ทางมาติดต่อหาพี่ต่อก็ได้
หาบ่าวดีมนะบ่าวดีมเจ้าของพื้นที่
นำทัวร์มาหรือว่าหรือว่ามาแต่ไทยเด้
อ๋อ
แต่ว่าอยากมาร้านนี้เนาะมาแต่ไทยมาเที่ยวสิมาเที่ยวลาวให้พี่ต่อนำนำทัวร์มา
เออให้มาร้านนี้เนาะถ้ามาทะมื้อนี้มาบ่ทันเนื้อเปื่อยซ้ำเนาะ
มากิน บ่ทันเนาะเราก็มาแต่เช้า
เบิดซ้ำเนื้อเปื่อยแต่ว่าเราก็ทันเนื้อเปื่อยไอ้นั่นอยู่
แม่นแต่ที่เราแบบว่า
เป็นกระดูกติดกระดูกนะ
แม่นกะโหลกติดหน่อยหนึ่งแล้วก็มันแบ่งให้เราก็แต่ก็หลายเติบเดะนี่
หลายในในถ้วยก็บักหลายหนึ่งกินเนื้อเปื่อยจนอิ่มไปเดี๋ยวสิได้ไปส่งบ่าวดีมเด้อบัดสิได้ออกไปหนองหอยเด้อบัดเนี่ย
สิไปไสต่อนี่
หนองหอย
เอาเฮ็ดหยังอยู่หนองหอย
ไปขึ้นเรือนใหม่
ไปทางไหน
เออ
โอ้
เขาเขาเขาโม้บุญแล้วบ่ <laughs> อาอาก๋อยว่าทันได้ตื่นอยู่เขาเซ็นอาก๋อยนำเด้
เขาเชิญก่อนได้บ่
เออบักซิดนั่นเด้บ่าวซิดน่ะบ่าวซิดนะอ๋อมื้อนั้นดีมดีมบ่อยู่แม่นบ่วะที่เขากินที่เขากินอันนั้นมื้อนั้นเขากินมีอ้ายอาก๋อยบ่าวสกลมั้งที่กินไอ้ซอยจุ๊มื้อนั้นดึกๆนั่นตีสองนั่นไปไสวะมื้อนั้นน่ะ
น่าจะบ่อยู่ โอ้ ไปนอนมื้อน่ะ
เออนอนเด้เนาะ
ไปนอนอยู่ในเรือนบ่ร้อน
เออนั่นล่ะ บ่ที่กินอยู่ห้องนะอีกเทื่อหนึ่ง
โอ้อยู่ห้องเหรอนอนนอนอยู่หั้นแหละ
เออ เออนอนอยู่นำกันล่ะเออนั่นล่ะมันก็อยู่หั้นล่ะบ่าวซิดเด็กน้อยมจมเสาโพนไชเด้มจโพนไชบ่
<laughs> นอนอยู่กัน โอ้คิดน่ะบ่ที่ว่ามากับอ้ายบ่
เออ เออเออ
โอ้
ขึ้นเรือนใหม่มันบักหลังบักใหญ่หนึ่งอยู่หนองหอย แบบ
หนองหอยทางไหนมันมีสองหนองหอยเลยหนองหอยทางนี้กับทางจำปาสัก
หนองหอยหนองหอยเหนือ
ทางเมื่อบ้านโบราณบ่
เออแม่นแม่น แต่ว่าเข้าไปก็เลิกเติบอยู่เดะสามหลักพู้นนะ
เขาไปในนะเป็นบ้านเขาไปใน
สุดโขงเลยริมโขงเลย
คล้องเลยเหรอ
เออ <laughs> สุดยอด ก็เมื่อคืนขี่รถมาเกือบตายหนาวแขนหนาวโตนบ่ทันใดดอกมันมีเสื้อกั๊กอยู่ แต่ว่าแบบออกมาสองทุ่มโอ้โธ่ลมก็ลม ไปเดี๋ยวเราสิไปจ่ายตังค์แล้วก็สิได้แยกย้ายกันเด้บาด
ไป
เดี๋ยวมื้อแลงอ้ายเข้ามาจั่งสิโทรใส่
โทรใส่ ไปนั่งดินเนาะ
เออเดี๋ยวสิ พาบ่าวหลีมไปเลี้ยง ขอบคุณบ่าวหลีมอีกเที่ยหนึ่งเด้อ
ขอบคุณนะ
เออ มีอยู่หั่นล่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปจ่ายจ่ายเงินกันครับไป ตอนนี้ แวะซื้อกาแฟอเมซอนนะครับก่อนสิไป โมบุญอยู่บ้าน บ่าวสิทธิ์นะครับ ก่อนหั้นนี่ก็ ไปกิน เอ่อ เฝออยู่ กับบ่าวดีมนะครับอยู่วังหินนะครับ อยู่ปอตอทอกำลังสิออกไปนะครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งทางเข้าบ้านบ่าวสิทธิ์นะครับว่ามันสิส่ำใดนะครับมันสิคักบ่นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับเดี๋ยว สตาร์ทรถมอไซค์กันครับ นี่ อันนี้คือทางเข้าบ้านนะครับ เข้าบ้านหนองหอยนะครับบ้านหนองหอยเหนือนะครับพี่น้อง บ้าน น้องเข้าไปอีกประมาณสามหลักหรือว่าสามกิโลนะครับ เข้าไปข้างตลาดนี่แหละครับเข้าไปตรงซอยตลาดนะครับพี่น้อง ขี่รถมือเดียวมอเตอร์ไซค์มือเดียวสิอันนี้บ่น้อ แฮ่ง แบบว่าเป็นตื่นๆอยู่ครับเพราะว่าบ่ บ่คุ้นชินนะครับ เบิ่งทางเข้าเด้อครับพี่น้อง <laughs> ผ่านออกมาจากถนนใหญ่ปึ๊บเป็นหินแดงปั๊บ บ่แม่นหินแดงครับพี่น้องมันเป็นหินไอ้น่ะ หินอิหยังก็ล่ะเขาเอิ้น หินกลมๆคือเอาไปเฮ็ดเรือนน่ะครับไปเทพื้นน่ะ แม่นบ่ แม่นครับ เอาไปรองเทพื้นน่ะครับมันเป็นหินกลมๆ บ้านน้องสิอยู่แคมป์ของเลยครับสุด สุดหนองหอยเลยครับ ผู้ลางคนก็ถามว่าเรือนน้องหลังใหญ่ขนาดนี้สิเป็นคนมีเงินนะ คนมีเงินบ่เพิ่นถามนะครับ ก็ประมาณหนึ่งนะครับ บ้านน้องก็เปิดร้านขายเครื่องนะครับ ขายของ อ่า ของใช้ของกินนะครับ ก็เลยต้องแบบว่าเพิ่นก็ต่อออกมาเรื่อยเรื่อยก็เลยเบิ่งเป็นใหญ่นะครับ เทิงแบบว่าข้างในเรือนมันก็ค่อนข้างสิหรูแหน่จักหน่อยนะครับ โอ้ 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 นี่ครับมันเป็นทางว่า ก็ถามว่าดีบ่ก็ดีส่ำหนึ่งครับ ส่ำนี้ก็ดีกว่าทางเข้าบ้านเจ๊มาลาหม้องเข้าไปบ้านนาห้วยปังนะครับ ไงไงครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ผมเปิดหมวกกันน็อกเปิดกระจก อ่า ถ่ายผมจักหน่อยผมสิปิดครับ เพราะว่าฝุ่นมันเข้าหน้า หน้าแฮ่งดำอยู่แล้ว มันสิดำตื่มครับ เข้าไปอีกประมาณสามหลักพู้นล่ะครับพี่น้อง ไกลเติบอยู่ เมื่อคืนผมออกมาตอนสองทุ่มครับ หนาวเป็นหนาว หนาวแขนครับ แต่ว่าตัวบ่หนาวดอก แต่ว่าไอ้ผมตัวมันบ่หนาว ผมใส่เสื้อกั๊กมานะครับ กันลม ลืมเอาเสื้อแขนยาวมา แขนนี่ว่าแม่นน้ำแข็ง โสร่งขายาวก็ยังลืมครับ พับไว้แล้ว มาก็ได้ใส่โสร่งขาสั้นบ่เรียบร้อยซ้ำครับ มาโม้บุญนำเพิ่น ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ขาสั้นก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ ผู้ชายบ่คือผู้หญิงนะครับ ก็สิทรงสิลำบากแหน่ แต่ว่าอยู่ไทยมันบ่ถือนะครับ แต่ว่าอยู่ลาวอาจสิถือนะ เพราะว่าเขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้ายามบุญยามงานจั่งซี้เขาเจ้าใส่โสร่งขายาวนะครับ เดี๋ยวให้ให้เบิ่งอีกหม้องหนึ่งจังจังครับ หม้องนี้ยังธรรมดาธรรมดาอยู่ครับ นี่ครับ ไง ไงเป็นไงครับ <laughs> เอ้ย หนทาง ผู้สาวแซวฮ้องใส่ว่าหั้นครับ บ่อยากเหลียวเบิ่งเขาเจ้าอาย <laughs> ผมมาผู้เดียวเนาะ เขาเจ้ามาเป็นรถกระบะ สงสัยสิมาเรือนน้องล่ะครับ เพราะว่ามีงานอยู่หลังเดียวนะครับ อยู่ในหนองหอย โอ้ โอเคครับ เดี๋ยวพี่น้องไปพ้อกันอยู่บ้านงานเลยเนาะ มันสิโดน ให้เบิ่งถนนคักคักส่ำนี้ล่ะครับ ก็สิประมาณนี้ล่ะครับ เดี๋ยวผมสิตั้งใจขับรถก่อน
พ่อไผก็ได้นะถามหมู่มันอยู่หั่นเขารู้จักเบิดอ่ะ
ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดบ้านงานแล้ว เขาเจ้าก็มากินมาโม้บุญนะ เดี๋ยวสิได้โทรหาน้องก่อนครับ เดี๋ยวผมสิได้เข้าไปโม้บุญให้นำเพิ่น <laughs> ไปโม้บุญนะ
สบายดีอ้ายสีบายดีอีกคลิปไปที่เขาไปไหน
สบายด ไปเดี๋ยวไป โมกองบุญนำเพิ่นนะ
ที่เขามา
ไป เดี๋ยว สิไป บ้านผมเอิ้นเพาะ คือบ่ใส่เกิบ สิไป โม้กองบุญนำเพิ่นนะครับ ไปเบิ่งว่า เขาเจ้าเฮ็ดคือคือไทยอยู่บ่ ไปเดี๋ยวผมสิได้โม้บุญนำเพิ่นกันนะครับ เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ก่อนนะเดี๋ยว ผมสิ โม้กองบุญนำเพิ่น
น้องไทยให้
เออก็อ่ะ
น้องไทยให้
เขาเจ้าเฮ็ดแนวใดอะ ถอดหมวกมั้ย
นี่อ้ายลองถามเพิ่นก็ได้
คือบ่มีข้าว บ่มีข้าวสารนะ
บ่ให้น้องไปเอาให้บ่
บ่บ่ต้อง ใช้เล่ไพ่ก็ได้ อ้าว ได้บ่ อาลีมาบ่
ฮะ
อาลีมาบ่
ยังบ่ทันรู้ว่าเพิ่นสิมามื้อใด
เอาบ่ได้ออกมาจากคนนะ
ยัง ย้านเพิ่นสิมามื้ออื่นพู้นบ่จัก
อ๋อ มีมีของให้นำบ่ โอ้ยขอบใจเด้อ ได้ขนมนำ ไป
ไปกินข้าวแล้วบัดนี้
ไป